อันนั้นนะ คือตอนนี้ดีเลยล่ะ
อายุหลายแล้ว บ่อยากเด้งบ่อยากด้าวแล้วเพิ่นว่า สร้างว่า สร้างจัดหนักให้เลยเด้อตอนนี้ เปลี่ยนโชคใหม่สี่ต้นให้เด้งให้ละตามอารมณ์เลยว่าซั่นพุ่นน่ะสร้าง กำลังใส่อยู่นี่สร้างหยังเนาะครับนี่ซื้อสร้างหยังครับนี่
สร้างเจมส์ครับผม
อยู่ใส่นี่ตั้งร้านอยู่บ่ไหนครับนี่
ถามเพิ่นหมดเลยครับ ถามพ่อ
อ๋อ ร้านอยู่บนใดร้านตั้งอยู่ถนนหยังนี่
อ๋อถนน ศรีสะเกษคูซอดครับ
ศรีสะเกษคูซอดโอ้ห่างออกจากเมืองมาใกล้ๆนึงตัวนี้เนาะ
ครับติดร้านอาหารสุที่เก่าครับผม
โอ้ รับเฮ็ดหยังแน่ครับนี่
เฮ็ดเครื่องแอร์ได
โอ้ครับ เฮ็ดเครื่อง
ช่วงล่างครับ
เฮ็ดช่วงล่างน้ำ
เฮ็ดทุกอย่างครับผมแอร์ไดช่วงไดชาร์จไดสตาร์ทเครื่อง
โอ้ ครับครับครับพุ่นน่ะรถเพิ่นเต็มเลยรถหลายแห้ง
ช่วงล่าง
โอ้นี่บริการดีเคยมาใส่บริการเทื่อนึงเลยครับนี่ก็เลยว่า เห็นเพิ่นบริการดีก็เลย <coughs> มาตามมาเฮ็ดอีกรอบสองเลย พุ่นน่ะรถเพิ่นหลาย รถงานเพิ่นหลายนี่ งานหลายพุ่นรถ เพิ่นรับเฮ็ดแอร์เฮ็ดหยังน้ำนี่ เลยมาเปลี่ยนโชคใหม่โชคสี่ต้นเลย เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนี่ รถหลายรถหลาย รถหลายแห้ง ซ่อมรถยนต์แอร์ ซ่อมรถยนต์แอร์เติมน้ำยาแอร์ ไดชาร์จไดสตาร์ทกระจกไฟฟ้า เช็คระบบไฟฟ้าเช็คเครื่องยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบวงจรเลยครับ สร้างเพิ่นเฮ็ดได้ครบวงจรเลยรถเพิ่นก็หลายงานเพิ่นก็หลายเฮ็ดดี บริการดีครับคนหนุ่มไฟแรง สร้างมีแต่หนุ่มๆผู้บ่าวเลย สร้างหนุ่มรูปหล่อไฟแรงบริการดีครับ บ่ถือโตเว้ากันง่ายต่อรองราคาได้ดีดี เพิ่นบ่คิดแพงดอกนี่ มาเปลี่ยนโชคใหม่นี่โชคข้างหน้าหลัง โชคหน้าหลังสี่ต้นเลย กำลังเปลี่ยนอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังประกอบครับผม
กำลังประกอบติด <coughs> ถ้าว่าผู้ใดสนใจรถเก่ารถหยังบ่ใครเด้งใครเด้าก็ เข้ามาใช้บริการได้เลยครับนี่
ราคากันเองครับผม
ผมมาราคากันเองบ่แม่นว่าแต่รถเฮ็ดแอร์พร้อม ซ่อมแอร์ซ่อมเครื่อง ทุกอย่างเช็คระบบไฟทุกอย่างทุกแนวเลยครับ
เช็คระบบไฟ ระบบไฟฟ้าครับผม
ครับ เข้ามาใช้บริการเด้อครับ ถนนคูซอด ศรีสะเกษคูซอดหลักกิโลที่1ที่2เนี่ยเนาะใกล้ๆนี่เนาะ
บ่ถึงป่า
ฮะ
จากสะพานขาวมาเลี้ยวจากสะพานขาวลงสะพานขาวมา มันจะมีสามแยกไฟแดงให้เลี้ยวขวานะครับเด้อ
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยวขวามาบ่ไกลดอกประมาณจัก300 เมตรนี่ละ
โอ้300-400 เมตรนี่เนาะบ่ไกลดอก
ครับ ติดร้านอาหารสุที่นี่ละ
เออติดร้านอาหารสุที่ครับ
ครับ
ครับนี่แหละกำลังใส่ติดตั้งอยู่นี่กำลังใส่ ก็สิขอจบคลิปตัวนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน โอกาสหน้าก็ติดตามกันใหม่เด้อครับแสงเพชร ชาแนล ติดตาม ซอยกดไลค์กดแชร์ใน